เงียบๆหน่อยเราสอบกันอยู่นะ โอเคทุกคนดูตั้งใจกันดี ฉันก็จะจัดการงานของฉันให้เสร็จดีกว่า ว้าวดูนักเรียนที่แสนขมักเขม้นพวกนี้สิ โอ้ดูเหมือนว่าอาจารย์ใหญ่มีเรื่องอยากคุยกับฉันด่วนเลยฉันรีบไปดีกว่า นี่ครูทิ้งเราไว้แบบนี้จริงๆเหรอเนี่ยเมื่อแมวไม่อยู่พวกหนูก็ร่าเริง มันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะที่สุดในการแกล้งคุณครูแอปเปิลบี โอ้เธอต้องไม่สังเกตแน่ๆว่าแก้วกาแฟของเธอมันคว่ำอยู่ เร็วเข้ารีบเช็ดคราบกาแฟออกเร็วๆและก็รีบกลับเข้าที่ก่อนที่เธอจะมา ทีนี้ก็เสร็จพวกเราแน่ ทุกอย่างดูเรียบร้อยดีนะไหนดูซิฉันทำถึงไหนแล้วและแล้วก็ไปกันเลย ตูมกาแฟหกกระจายไปทั่วเลย ทำไมแก้วกาแฟของฉันมันถึงคว่ำลงไปแบบนี้ได้ล่ะหยุดหัวเราะเลยพวกเธอคราวนี้โดนดีแน่ๆฉันรู้ว่าดุพวกเธอไปก็เท่านั้นออกไปยืนหน้าห้องซะดีๆลุกขึ้นเลยสาวๆถึงจะต้องออกไปยืนหน้าห้องแต่มันก็คุ้มค่าอยู่นะ เอาล่ะรอจนกว่ากริ่งจะดังแล้วค่อยกลับเข้ามา ในที่สุดก็ถึงมื้อกลางวันสักทีและฮอทดอกนี้ก็เป็นอะไรที่เยี่ยมที่สุด นี่ลาน่าฉันลืมซื้อน้ำมาด้วยขอฉันดื่มน้ำด้วยได้ไหมอ่ะ ไม่ได้หรอกเธอก็รู้ว่าฉันไม่ชอบดื่มน้ำร่วมกับคนอื่น เฮ้นั่นคุณครูแอปเปิลบีนี่ ได้โอกาสที่โซเฟียจะแกล้งลาน่าบ้างโทษฐานที่เธอไม่ยอมแบ่งน้ำดื่มให้ โว้วใครจะรู้ว่าผลลัพธ์ของมันจะระเบิดเถิดเทิงขนาดนี้ โอ๊ยน้ำอัดลมกระจายเลอะฉันไปทั้งตัวเลย โซเฟียวิ่งให้เร็วที่สุดเลยนะเพราะฉันจะต้องเอาคืนเธอแน่
เฮ้ย นี่มันเลย5 โมงแล้วนะ ชีไปอยู่ไหนเนี่ย เอมี่ เธอควรจะมาถึงตั้งแต่เมื่อ 20 นาทีก่อนแล้วนะ ดูเหมือนเอมี่จะไม่สะทกสะท้านอะไรเลยอะ ท่าทางเครื่องดื่มของเราจะมาทันเวลานะ หนึ่งในส่วนที่ยอดเยี่ยมที่สุดของการทานมื้อเที่ยงกับเพื่อนรักของคุณก็คือการไล่คุยเรื่องจิปาถะต่างๆที่เกิดขึ้น ตราบใดที่เพื่อนคุณให้ความสนใจกับคุณจริงๆจังๆอะนะ ตอนแรกเธอก็มาสาย แล้วตอนนี้ก็มานั่งแต่งหน้าที่โต๊ะงั้นหรอ เอาจริงดิ Oh my gosh นั่นซาร่าจอห์นสันหรือเปล่าอะไม่อยากเชื่อเลย เดี๋ยวฉันกลับมาโอเคนะ ดูเหมือนเธอจะต้องนั่งกินแบบเหงาๆคนเดียวแล้วล่ะลาน่า ก็ได้ เอมี่อยากลุกจากโต๊ะนักใช่ไหม ฉันจะแสดงให้เธอเห็นว่าทำไมเธอถึงไม่ควรทิ้งของไว้ตรงนี้ ซอสโทบาสโกตรงเนี้ยจะทำให้ริมฝีปากของคุณเป็นสีแดงสวยเลย แบบนี้คงช่วยให้ชีวิตของเอมี่มีรสชาติซาบซ่าขึ้นบ้างเนอะลาน่า จะต้องตลกสุดๆแน่นอน โอเค ทำตัวปกติได้แล้ว เธอกลับมาที่โต๊ะแล้ว โทษทีนะ ฉันแค่ไปทักทายเฉยๆ ฉันไม่ได้เจอซาร่าตั้งแต่เรียนมัธยมแล้วอะขอ1 นาทีก่อนจะเริ่มกินแล้วกันนะ โอ๊ยทำไมปากฉันแสบๆอ่ะ โอ๊ยตายแล้ว ปากฉันแสบยังกับมีไฟลุกท่วมเลย นั่นก็คงเป็นเพราะเธอทาซอสพริกไว้ที่ปากนะเอมี่ บางทีคราวหน้าเราควรมาที่โต๊ะหลังจากแต่งหน้าเสร็จแล้วนะ อย่างน้อยเธอก็ได้ปากอวบอิ่มอย่างเป็นธรรมชาติ เอมี่ อาการแสบๆนั่นเดี๋ยวก็หายไปเองแล้วนะ ใช่เลย ฉันรอมาทั้งสัปดาห์ก็เพื่อจะดู Bachelor ตอนใหม่นี่แหละ สบู่ล้างมือของฉันหมดแล้วหรอ หยดเดียวก็น่าจะพอแล้วล่ะ คิดว่านะ ว้าว ดูขนาดแหวนวงนั้นสิ เดี๋ยวสิสาวๆ episode นี้เพิ่งจะเริ่มต้นเอง รายการนี้น่าเบื่อจะตาย ดูอันถัดไปสิ ลาน่า ฉันดูเรื่องนั้นอยู่นะ และอย่าคิดเลยว่าฉันจะแบ่งมันฝรั่งแผ่นให้อ่ะ ไม่อยากเชื่อเลยว่าเธอจะกล้าเปลี่ยนช่องในคืนที่ Bachelor ฉาย และเพื่อให้แน่ใจว่าเธอจะไม่มีวันทำแบบนั้นอีก ฉันจะสั่งสอนบทเรียนเล็กๆน้อยๆให้ โชคดีสำหรับเอมี่ เธอมีขวดกาวและขวดสบู่เหลวที่หมดแล้วอยู่ ถ้าคุณมีกาวแบบใส คุณก็เทลงไปในขวดพลาสติกนั้นได้เลย โดยที่จะไม่มีใครรู้ มาแล้วนั่นไง เฮ้ยฆ่าเชื้อหน่อยไหม ขอบใจเอมี่ ฉันขอใช้หน่อยนะ เอาไปเลย เกิดอะไรขึ้นกับมือฉันอ่ะ ฉันเอามือออกจากกันไม่ได้เลย เธอไปเอาของบ้าๆนี่มาจากไหน ต้องมีอะไรสักอย่างผิดปกติแน่ แค่นั้นก็คงจะพอสั่งสอนให้เธอรู้แล้วล่ะว่าอย่ายุ่งกับรีโมทเวลาที่ฉันดู Bachelor อยู่ ฉันต้องไปล้างมือแล้ว ไว้เจอกันทีหลังนะจ๊ะ โอเค บางทีอาจจะถึงเวลาสงบศึกแล้วล่ะ เฮนรี่กับวิกกี้ช่างเป็นเพื่อนรักกันจริงๆ มันถึงเวลาแล้วที่ทั้งสองคนจะเลิกแกล้งกันแล้วก็กลับมาเป็นเพื่อนกันอีกครั้ง โอเค เพื่อนสาวชนแก้วจ้า วิกกี้ เธอโอเคไหม เธอรู้ใช่ไหมว่าน้ำส้มเนี้ยมีไว้ดื่ม ไม่ใช่เอานิ้วจุ่มลงไปนะ เดี๋ยวนะ น้ำหายไปไหนแล้วอะ โอ้โห นี่เธอทำได้ยังไงเนี่ย โอเค ถ้าวิกกี้ไม่ได้มี trick บางอย่างภายใต้แขนเสื้อนั่น เธอก็น่าจะเป็นเอเลี่ยนที่มาจากดาวอื่นแล้ว แล้วมันคือ trick อะไรล่ะ อ๋อ ฉันรู้แล้ว เธอต้องซ่อน trick ไว้ตรงแขนเสื้อหรือใส่หลอดไว้ในนั้น ห้องน้ำ ห้องส่วนตัวที่คุณรู้สึกผ่อนคลายที่สุด แถมยังเป็นห้องที่เหมาะสมกับการแกล้งที่สุดด้วย แอบเอาแกนกระดาษทิชชู่เก่ามาชุบน้ำในอ่างล้างหน้า ต้องแน่ใจว่ามันชุ่มน้ำจริงๆนะ ตอนนี้ก็ขยำให้เป็นรูปร่าง ฉันต้องพูดคำนั้นจริงๆหรอ เอาล่ะ ไปที่โถส้วมแล้วใส่ทิชชู่สีเหลืองลงไป ถึงเวลาใส่อาวุธของเราแล้วล่ะ คุณก็รู้ว่าฉันหมายความว่าอะไร อิว ตอนนี้ก็แค่รอเพื่อนที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ของคุณและโว้วนี่มันอะไรเนี่ย โอ้ไม่นะ อย่าเพิ่งอ้วกออกมา ใครไม่กดน้ำเนี่ย วันใหม่แต่ขนมเดิมๆ ถ้าในบ้านมีขนมอร่อยให้กินบ้างก็ดีสิอ่ะไม่ต้องห่วงเฮลลี่ วิกกี้ช่างเป็นเพื่อนที่ดีจริงๆ เธอเอาคัพเค้กที่เธอทำมาแบ่งปันด้วย จะกินละนะ อะไรเนี่ย คัพเค้กนี่มีน้ำเต็มไปหมดเลย โอ้ไม่นะ ดูสิมันหกเลอะตักเธอไปหมด แค่ใส่น้ำลงไปในชามให้เต็มแล้ววางลูกโป่งไว้ด้านบน ตามด้วยปาดครีมปิดทับอีกที เวลามันถูกช้อนส้อมแล้วแตกมันก็จะกระจายไปทั่วเลย โธ่ไม่เป็นไรนะเฮลลี่ เธอจะได้เอาคืนวิกกี้แน่ วัน April Fool คงจะไม่สมบูรณ์แบบแน่ๆ ถ้าขาดการแกล้งโดยใช้เจ้างูปลอมที่ดูเหมือนจริง แต่ก็ดูไม่เหมือนจริง แกล้งครอบครัวหรือเพื่อนร่วมห้องของคุณ โดยการนำมันไปวางไว้ในอ่างล้างจานที่เต็มไปด้วยจานสกปรกมากมาย ยอดเยี่ยม ใช่เลย ฉันอยากที่จะดูตอนต่อไปของ The Office แล้ว ขอบคุณนะ Netflix ถึงตาเธอล้างจานละ โอ้วิกกี้นี่เอง ล้างจานเหรอ ไม่นะวิกกี้ ทำไมต้องเป็นตอนนี้ด้วย นี่เรากินแล้วไม่ล้างจานกันเยอะขนาดนี้เลยเหรอบ่นไปก็เท่านั้นน่ะ รีบทำให้เสร็จดีกว่า โอเค หนึ่งจานผ่านไป โอ้อะไรน่ะ มีงูมาอยู่ในอ่างล้างจานได้ยังไงเนี่ย ฉันจะไม่ล้างจานอีกต่อไปแล้ว ดูสิว่าวิกกี้กำลังหลับสบายขนาดไหนกันเชียว น่าเสียดายที่อีกสักพักเธอก็จะต้องตื่นขึ้นมาละ สำหรับปาร์ตี้ชุดนอนครั้งต่อไปของคุณ ลองใช้ทริคนี้ดูสิ หากเพื่อนของคุณถอดรองเท้าใส่ในบ้านเอาไว้ข้างเตียง หาเทปกาวสองหน้าหรือวัสดุที่มีความเหนียวติดไว้กับพื้นและนำรองเท้ามาติดไว้ด้านบน ระวังหน่อย ดูเหมือนว่าเช้าวันใหม่ของวิกกี้จะไม่ราบรื่นอย่างที่คิดนะ จำไว้นะ ถ้าคุณต้องการแกล้งเพื่อนตอนที่กำลังหลับอยู่ คุณจะต้องทำให้เงียบที่สุดเท่าที่จะทำได้ โอเคนะ อย่าลืมเอากาวสองหน้าติดรองเท้าอีกข้างนึงด้วยนะเฮลลี่ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาล่ะ อรุณสวัสดิ์วิกกี้ หลับสบายดีไหม หมดเวลานอนแล้วนะ ยังมีอะไรที่ต้องทำอีกเยอะเลยวันนี้ เฮ้อ ฉันรู้สึกคอแห้งจังเลย ดีจังที่เมื่อคืนเอาน้ำใส่แก้วมาตั้งไว้ตรงนี้ รู้สึกดีขึ้นเลย เอาล่ะ ได้เวลาใส่รองเท้าแล้วไปทำอย่างอื่นต่อละ โว้ว ทำไมฉันก้าวเท้าไม่ไปเนี่ย ไม่ น่าจะทิ่มแล้ว ถ้าดื่มน้ำตอนเช้าแล้วยังไม่ทำให้คุณตื่นดีแล้วก็ ลมหน้าทิ่มตอนเช้านี่แหละ คือเคล็ดลับที่ทำให้คุณตื่นแน่นอน เฮลลี่
ถ้าคุณถ่างตาให้ตื่นระหว่างวิชาชีวะได้ คุณควรได้รับเหรียญ และแน่นอนว่าถ้าเป็นแบบนี้ วิกกี้จะไม่รอดจากการสอบที่กำลังจะมาถึงแน่ และเธอก็นอนพับลงไปแล้ว อ๋อ นี่ทำให้ฉันนึกอะไรเด็ดๆขึ้นมาได้ ขณะที่เพื่อนของคุณกำลังหลับ ใช้โอกาสนี้ทำรอยสักชั่วคราวให้พวกเขา เพื่อทำรอยสักที่ว่าให้ใช้ปากกาแดงทำรอยแผลเปิด และทำขอบด้วยสีขาวเพื่อให้ดูสมจริงขึ้น โอ้เกือบไปแล้ว พอทำเสร็จเติมสีเข้มลงไปในรอยปากกาแดงเพื่อให้ดูเป็นธรรมชาติขึ้น ฉันพลาดอะไรไปบ้างเนี่ย7บวก9เป็น เอ๊ะโว้วิกกี้ เธอโอเคไหมน่ะ โอ้พระเจ้า ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแค่เห็นเลือดก็ทำให้วิกกี้เป็นลมได้ สุดยอดคูณ2ไปเลย แต่ดูท่าว่าฉันต้องช่วยเธอสักนิดแล้วล่ะ